หนึ่งหกเก้าวิชักหวีดเตือนนะครับ คนจะเดินข้ามไปตรงวางโค้งมา ใช่ครับ
ข้ามมันไม่มองเงี้ย ข้ามกันไม่มองเงี้ย อันตรายนะครับเกือบไปดีที่พนักงานสังเกตเห็นนะครับ เลยแจ้งให้พขรชักหวีด
หนึ่งศูนย์อ่าสักครู่ครับ
ที่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและระวัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถเร็วขบวนหนึ่งหกเก้านะครับต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลานะครับ รถเร็วขบวนหนึ่งหกเก้านะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี โพธาราม ราชบุรีปากท่อเพชรบุรีเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
พขร หนึ่งหกเก้านะครับทุกท่านครับผมปิดกั้นเรียบร้อย